อ่านี่ไปของพี่นะหนึ่งสองสามอยู่ที่ค่าย
ซีไทยแลนด์ครับ
อยู่ที่จังหวัด
เชียงใหม่ครับ
มีใครเป็นผู้ป้องกันซ้อมแล้วมั้งอยู่นั่น
มีพวกฝรั่งแล้วก็จิ๊กซอว์กัปตันทีมครับ
อืมก็คือพวกเพื่อนๆพี่ในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเจ็ดปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
สี่สิบเก้าครับ
เราหมดสไตล์อะไรครับ
ตายเดินแล้วก็ได้หมดครับ
อ่า แล้ววันนี้เรามาเจอกับยอดกุมาร
ครับ
เคยต่อยกันยัง
ยังเลยครับ
ไฟแรกด้วย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ไม่เห็น
ยังไม่ได้ดูด้วยแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็รอติดตามบนเวทีได้เลยครับ
อ่าก็คือต่อยไปตามสไตล์แล้วค่อยแก้ไขตรงนั้นเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
ที่รังสิตนี้ เอ้ยที่ราชดำเนินวันนั้นเจอกับ
ครับ กล้องไก่ครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พลาดแพ้คะแนนมา วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยห้า
ร้อยห้าวันนี้มาต่อยร้อยสามนะแล้วเกิดวันนี้เข้าอีกสอบหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับ มาเกินจุดห้าครับ
อ๋อเมื่อกี้สอบแล้ว เกินอยู่จุดห้าก็คือเหมือนมาวิ่งยืดเส้นยืดสายสักนิดนึง
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เรียกว่าเย็นนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
พร้อมครับ
พร้อมมาชนะกับค่าย
ครับ
อ่าไฟต์นี้เราคุมคุมมามากี่กิโล
สองโล
สองโลครึ่งได้สองโลสามโลอะเนาะ
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดเลยกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณเจ็ดสิบครับ
เราคนจังหวัด
ลำพูนครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ไฟต์นี้ แล้ววันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องทูนะ
ครับ
เต็มที่แน่นอน
ครับ
ถ้าเขาถามว่าเล่นได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะ โอเคเอาของมาน้องชายครับ เดี๋ยวรอแป๊บนะ เดี๋ยวรอ <laughs> นะตัวพี่หน่อย ชื่อ
ยอดกุมารครับ
ใช่
รถสวยจ่าเจครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ไอ้นี่รู้ตัวแค่สองสามวันครับ
อ๋อรู้ตัวสองสามวันเอง
ครับ
อืมจริงๆเรามีรายการอยู่ไหม
ยังยังไม่มีครับ
ยังไม่มีด้วยพอดีเขาโทรบอกว่าให้มีมาต่อยวันนี้
ใช่ครับ
ก็เลยมาเลย แต่ก็ซ้อมอยู่ปกติอยู่แล้วเนาะ
ก็ไม่ค่อยได้ซ้อมเท่าไหร่แต่เพิ่งเข้าค่ายสี่ห้าวัน
อ๋อแล้วพอดีก็โทรไปก็เลยมา
ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
รถสวยจ่าเจ
อยู่ที่เพชรบุรี แล้วมีใครเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมบ้างอยู่ที่นั่น
ก็มีพวกยอดเสกสรรอะไรประมาณนี้นะครับ
ก็คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม ยี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเก้า
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็เป็นสไตล์ฝีมือไปเรื่อยๆครับ
อ่า แล้ววันนี้เรามาเจอกับสมใจนึก
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ครับ
เออครั้งแรกเลย แล้วเราเลยยังไม่ได้ดูด้วยว่าเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหนเนาะ แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็เอาไว้ดูกันบนเวทีครับ
อ่าก็คือต่อยไปตามสไตล์แล้วก่อน แล้วค่อยแก้ไขตรงบนเวทีเอา
ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
น่าจะ
ลังสิตป่ะ หรือว่า
ไม่ครับน่าจะอยู่สารคามครับ
อ๋อต่อยสารคามมา อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับต่อยนานนะครับ
ปล่อยต่อย อ๋อกี่ปี
สองปีได้ครับ
สองปีตั้งแต่ต่อยไฟนั้นแล้วก็หยุดไปเลยเหรอ
ครับ
แล้วเป็นไงผลไฟนั้น
ก็ชนะครับ
ชนะแล้วก็หยุดไปเลย ตอนนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
ปล่อยต่อย ชนะเสร็จแล้วหยุดไปสองปีแล้วนี่เพิ่งมา
ครับ ครับ
ครั้งแรกจากสองปีแล้วยังไม่ได้ขยับเคลื่อนร่างกายเลย
ครับ ยังครับ
แล้วคิดว่าวันนี้มานี่มวยห้ายก ระบบหายใจร่างกายเราเป็นไง
ก็น่าจะพอไหวอยู่ครับ
ก็คือค่อยไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้เรากี่เปอร์เซ็นต์
ก็เจ็ดสิบได้
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
แล้วเย็นนี้ก็พร้อมเลยนะ
ครับ
แล้วไฟต์นี้ได้คุมคุมมาไหม
คุมครับ
คุมมาประมาณกี่กิโล
สองโลกว่าครับ
สองโลกว่าได้อ่าเราต่อยมวยมารวมทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณหกสิบกว่าครับ
หกสิบไฟต์ได้ เราคนจังหวัด
อุบลครับ
อ้าววันนี้เราต่อยเวทร้อยสามนี่เมื่อกี้สอบหนักยัง เราเกินอยู่เท่าไหร่นะเกินอยู่
สอบ เกินอยู่ร้อยสี่จุดสาม
ร้อยสี่ก็หนึ่งจุดสามก็คือมาวิ่งนะอ่ะฝากเชิญชวนไปขับรถนี่นะปวดหัวคู่แรกต้องถูก
ฝากเป็นแฟนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่ถึงจะรู้ตัวน้อยแต่ก็เต็มที่แน่นอนนะ
ครับ
โอเคอ่ะขอให้น้องโชคดีครับ ขอบคุณมากครับ